เล่นอะไรอ่ะ อย่าเผลอให้มันเอาหนังยางเฮ้ยอุ้ยก็ดีดึงปากหรอกมันเจ็บ
บีบปาก
เขาไม่ให้เอาเล่นเนี่ย เอาไปรัดคอเดี๋ยวนิ้วเลือดคั่งพอดีอ่ะ เต้นได้แล้ว เล่นลาย
ครับ
เล่นลาย
เป็นไร
ยิ้มหวานแล้วยิ้มหวานตัด
ยิ้มเนี่ย
ส่งมายังไง เขาสู้เป้าตามเขาต้องคลำคำดู โอ้ย
เออฟังแล้ว
ตาตา เล่นให้มันพังกันไปข้างนึงเลยอะ เชี่ยเชี่ยเชี่ย
เดี๋ยวนะ โยกเอ๊ะ
เออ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  เออ
อ่าอ่า
อย่างนี้เขาไม่เรียกเต้นแล้วเนี่ยเขาเรียกอะไรแล้วเนี่ย ฮะ ห่วง